ทางรายการขอเอาใจคนรักน้องหมาสายพันธุ์จากประเทศไทยกันบ้างครับ เพราะที่เชียงใหม่แห่งนี้เขามีการจัดตั้งกลุ่มชมรมคนรักน้องหมาพันธุ์บางแก้วด้วยครับ กับชมรมไทยบางแก้วภาคเหนือ เรื่องราวของชมรมจะเป็นอย่างไรนั้น ไปพบกับพวกเขากันเลยครับ
สวัสดีครับกฤษนามวงศ์นะฮะประธานชมรมไทยบางแก้วภาคเหนือขออนุญาตแนะนำเพื่อนๆสมาชิกในชมรมท่านที่อยู่ขวามือผมนี้คือคุณพินิจพัฒน์บางซื่อนะครับ เป็นรองประธาน ถัดไปก็คือน้องฟู่เลขานุการชมรมนะครับคุณนิพนธ์ชาวไร่นะครับเป็นนายทะเบียนนะถัดไปครับผมน้องจักรพันธ์นะครับ ถัดไปน้องเป้นะฮะถัดไปครับพี่ทอมครับพี่ทอมก็เป็นสมาชิกที่ ซื้อสุนัขที่ฟาร์มไปแล้วก็นำกลับมาผสมถัดไปครับคุณพี่ธนิตศักดิ์ครับก็วันนี้โอกาสดีก็เลยมาอยู่พร้อมหน้ากันแล้วก็นายทะเบียนก็มาด้วยก็เลยนัดให้มาสักเบอร์หูเป็นการขึ้นทะเบียนตัวสุนัขออกใบเพชรดีกรีนะฮะ ประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ที่เริ่มรู้จักบางแก้วเริ่มเริ่มแรกก็คือเลี้ยงเฝ้าบ้านก่อนพอเรามีสุนัขบางแก้วเราก็จะมีคนที่เลี้ยงบางแก้วด้วยกันเริ่มรวมกลุ่มกันเราก็สนใจบางแก้วในเชิงของการพัฒนาขึ้นเราก็เลยมารวมกลุ่มกันปัจจุบันมีอยู่ประมาณสักยี่สิบท่านได้แต่ว่าถ้าทำกันเป็นฟาร์มจริงๆเนี่ยก็มีอยู่ประมาณร่วมสิบฟาร์ม เริ่มแรกก็ยังไม่ค่อยรู้อะไรมากเนาะเราอยู่ไปแล้วเราก็ศึกษาคนนั้นก็ได้ความรู้จากตรงโน้นตรงนี้มาก็มาพูดคุยกันแล้วเราก็เลย มองเรื่องของแนวทางการพัฒนาเป็นหลักแล้วทีนี้เราก็มีการพัฒนาองค์กรของเราแทนที่มันจะเป็นชมรมที่ตั้งขึ้นแบบพื้นบ้านหรือว่าชาวบ้านชาวบ้านเมื่อก่อนเนี่ยเราเป็นชมรมที่เป็นสาขาของไทยบางแก้วแห่งประเทศไทยที่กรุงเทพ การติดต่อเอกสารการสักเบิงหูหรือว่าการออกใบอาจจะไม่ค่อยสะดวกนัก เราก็เลยคุยกับท่านนายกสมาคมแล้วก็ขอทำเรื่องชมรมขึ้นไปเป็น under ของสมาคมตอนนี้เราได้เปลี่ยนชื่อเป็นชมรมไทยบางแก้วภาคเหนือนะฮะคือเป็นชมรมที่เป็นสมาชิกสมาคมใบพันประวัติของสมาชิกของสุนัขที่นี่สามารถขึ้นทะเบียนตัวหรือว่า regis กับสมาคมได้เลยมีจำนวนลูกสุนัขที่คลอดและขึ้นทะเบียนกับชมรมตอนนี้ สองพันเจ็ดสิบห้า ตัว
สุนัขสายพันธุ์ไทยบางแก้ว สันนิษฐานว่าเป็นสุนัขลูกผสม สามสายเลือด พื้นที่ในเขตหมู่บ้านบางแก้ว ตำบลท่านางงาม อำเภอบางระกำ จึงเรียกสุนัขดังกล่าวว่า สุนัขบางแก้วครับ ตามถิ่นกำเนิดของสุนัขนั่นเอง เมื่อเกิดความนิยมของคนเลี้ยงทั่วไปในเมืองพิษณุโลก และจังหวัดใกล้เคียง จึงมีการรวมกลุ่มกันขึ้นของผู้ที่เลี้ยงสุนัขบางแก้ว ผู้ที่ชื่นชอบ และหน่วยงานของรัฐเพื่อจะพัฒนาสุนัขพันธุ์บางแก้วให้มีมาตรฐาน จากนั้นราวปีพศ สองพันห้าร้อย ครับ จึงมีการกำหนดมาตรฐานสายพันธุ์ของสุนัขบางแก้วขึ้นเป็นครั้งแรก
กิจกรรมของชมรมเราก็จะมีการพบปะพูดคุยกันในกลุ่มของสมาชิกนะฮะแล้วก็แนะนำในเรื่องของความรู้ในการเลี้ยงดูในในแนะนำในเรื่องของอ่าการผสมพันธุ์นะฮะเพื่อที่ว่าจะควบคุมสุนัขบางแก้วที่ออกมาให้ให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับการประกวดก็จะมีแนะนำครับตามงานต่างๆว่าจะมีงานที่ไหนบ้างแล้วเราก็จะช่วยกันคัดสรรสุนัขของสมาชิกให้เข้าร่วมประกวด สำหรับผู้ที่สนใจเป็นสมาชิกของชมรมเนี่ยก็จะมีการติดต่อมาทางชมรมนะฮะแล้วก็จะมีการนัดหมายเพื่อที่เข้ามาทำธุรกรรมในเรื่องของชมรมอีกทีหนึ่ง
สำหรับมาตรฐานสุนัขสายพันธุ์บางแก้ว เป็นสุนัขขนาดกลาง โครงสร้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสครับ มีสัดส่วนที่กลมกลืน ประกอบกับกล้ามเนื้อที่แข็งแรง สมบูรณ์ มีการเคลื่อนไหวที่คล่องตัว ขนยาวปานกลาง มีสองชั้น ชั้นในแน่นและนุ่ม ชั้นนอกเส้นใหญ่เหยียดตรงครับ สีมีได้ทั้งขาวน้ำตาล ขาวดำ และขาวเทาครับ ความสูงที่เหมาะสมนะครับ ตัวผู้อยู่ที่ประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด นิ้ว ส่วนตัวเมียประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า นิ้วครับ
หลักในการประกวดนะครับ กรรมการเขาจะดูโครงสร้างจิตประสาท ฟันต้องสบกันแบบกรรไกรคือจะดูโดยรวมเลยตามมาตรฐานสายพันธุ์การปลูกฝังของคนสมัยก่อนๆเนี่ยจะเชื่อถือกันว่าบางแก้วเนี่ยดุ แต่ตอนนี้เราพัฒนาขึ้นมาได้เยอะแล้ว บางแก้วประกวดจริงๆเนี่ยจะไม่ดุคือตอนนี้เราพัฒนาแล้วเขาเรียกว่าเป็นบางแก้วสายใหม่ไม่ใช่บางแก้วสายเก่าสำหรับผมเพิ่งสัมผัสบางแก้วได้ประมาณ สองสาม ปีคืออาชีพผมเป็น handler จูงสุนัขประกวดแล้วก็ไม่เคยจูงบางแก้วมาเลยเมื่อก่อนก็คิดอย่างคนทั่วไปบางแก้วดุไม่กล้าจับฮะแต่คราวนี้มารู้จักทางพี่พินิจแล้วแกไปเจอหมาตัวหนึ่งที่มันถูกต้องตามลักษณะอะไรเงี้ยแกก็เลยเรียกไปดูพอเราไปดูเออเราก็ชอบนิสัยดีมากใจดีมากคือลบภาพบางแก้วเก่าๆที่อยู่ในหัวเราไปเลยก็เลยลองทำดูทำก็ประสบความสำเร็จเลยหมาตัวนั้นได้มาประมาณห้าถ้วยพระราชทานก็เลยเอ๊ะมันเป็นหมาที่ฉลาดนะบางแก้วอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้กลายเป็นเขาเรียกอะไรเห็นหน้าผมก็คือต้องจูงบางแก้วไปละ
ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ สุนัขพันธุ์บางแก้วก็ได้มีชื่อว่าเป็นสุนัขที่มีความซื่อสัตย์และรักเจ้าของอย่างสุดชีวิตครับ จนบางครั้งถึงขนาดกับยอมตายแทนเจ้าของเลยก็ว่าได้นะครับ
พอดีมีอยู่ช่วงหนึ่งอาจารย์ชัยพักแกแกมาเที่ยวงานประกวดที่เชียงใหม่แล้วก็ท่านก็มาเที่ยวแล้วก็เลยมาคุยกันว่าพอดีตอนนี้ท่านกำลังจะสร้างหนังมะหมาภาคสองโดยมีบางแก้วเป็นพระเอกสุดท้ายก็คือมามาที่นี่แล้วก็มาปิ๊งอยู่ตัวนึงชื่อมอเตอร์จูเนียร์ที่เราก็บอกอาจารย์ครับอาจารย์ถ้าอาจารย์ สามารถนำเขาไปฝึกแล้วไปแสดงได้ก็อาจารย์เอาไปใช้เลยผมถือว่าผมเป็นตัวแทนของบางแก้วคนบางแก้วสมมติว่าถ้าเขาทำหน้าที่ของเขาทำบทบาทได้ดีก็ส่งเสริมภาพลักษณ์ของบางแก้วไปในทางที่ว่าเอ๊ะบางแก้วมันไม่ได้ดุร้ายนะมันสามารถสอนได้ปรับตัวอยู่กับสุนัขตัวอื่นๆได้อะไรอย่างเงี้ยสามารถฝึกสอนได้จริงๆแล้วบางแก้วฉลาดมากมันอยู่ที่ว่าเราจะรู้จักทริคหรือวิธีการในการฝึกเขาดึงเอาจุดเด่นของเขาออกมาได้ยังไงมากกว่า หลายคนที่เคยเลี้ยงสุนัขทุกๆสายพันธุ์หรือสายพันธุ์ต่างประเทศเนี่ยบอกว่าพอมาเจอบางแก้วปุ๊บแล้วจบที่บางแก้วหมดเลยเสน่ห์ที่สำคัญที่สุดที่ผมชอบนะฮะคือความซื่อสัตย์เขาบอกว่าบางแก้วดุอย่างง้นอย่างนี้นี่เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นแค่พฤติกรรมตามสายพันธุ์ของเขาแค่นั้นเองเพราะว่าจิตวิญญาณหรือสัญชาตญาณเขาคือเป็นหมาเฝ้าบ้านหรือว่าหวงแหนอาณาเขตแต่ว่าคุณเข้ามาเนี่ยแป๊บเดียวเห็นไหมเขาปรับตัวได้ปรับตัวได้แล้วเขาก็อยู่ร่วมกับพวกเราได้
เสน่ห์บางแก้วในสายตาผมคือผมชอบในเรื่องของความซื่อสัตย์และความจงรักภักดีต่อเจ้าของ เคยสัมผัสหมามาทุกสายพันธุ์นะครับ แต่ก็สุดท้ายก็ต้องมาจบตรงบางแก้ว
ก็คิดว่ามันน่ารักซื่อสัตย์
ชอบมากๆเลยก็คือเรื่องความฉลาดของเขาแต่ว่าไปแล้วทุกวันนี้ก็เป็นสุนัขที่ใจดีเคยเลี้ยงมาหลายสายพันธุ์นะสุดท้ายก็มาลงที่บางแก้วหลายคนที่ได้เข้ามาคุกคีแล้วรับรองได้ว่าไม่ไปไหนฮะบางแก้วแน่นอน
เป็นหมาที่ขี้ประจบรักเจ้าของแล้วก็ดูแลของในบ้านได้ดีด้วย แล้วก็หมาสายพันธุ์ต่างประเทศสู้บางแก้วไม่ได้คือความซื่อสัตย์
เสน่ห์ของบางแก้วก็คืออ่าเป็นหมาเมืองร้อนแต่ขนยาว เราไม่ต้องไปหาหมาต่างประเทศที่ขนยาวๆ ต้องดูแลขนเลี้ยงห้องแอร์อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเรามีบางแก้วเนี่ยเกิดที่ประเทศไทย ความจงรักภักดีกับเจ้าของเนี่ยสุดยอดมากสำหรับบางแก้ว
มันเป็นหมาที่มีความรักความซื่อสัตย์กับเราถึงขั้นว่ายอมเจ็บยอมตายแทนได้จริงๆ
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือมันเป็นหมาของคนไทยครับ คนไทยควรจะอนุรักษ์แล้วก็รักษามันไว้นะครับ
นับเป็นเรื่องดีสำหรับคนที่อยากที่จะเลี้ยงสุนัขพันธุ์บางแก้วมากเลยนะครับ ที่ปัจจุบันนี้ได้มีการผสมสายพันธุ์บางแก้ว พันธุ์ใจดี จนประสบความสำเร็จแล้วนะครับ สุนัขบางแก้วของเราที่หลายคนกลัวในความดุร้ายก็จะกลายเป็นสุนัขที่แสนน่ารักขี้อ้อนครับ